นานมาแล้ว ยังมีเจ้าหญิงแสนสวยผู้น่ารัก นามว่าสโนไวท์
อันนี้สวยแล้วกะ
ผู้อาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงของเธอ
อ๋อ
ราชินีผู้งดงามแต่ไร้สาระ
อันนี้สวยแล้วกะ โอ้ กูพอจะมาปลูกอันนี้ก็
ราช
ประกาศจอนเลย เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ยมาเลยเฮ้ย มาเลยเฮ้ย
ราช ราชินีไม่อยากให้ผู้ใดมางามกว่าตน
อ่า
นางจึงให้สโนไวท์ใส่ผ้าขี้ริ้ว
อ่า
และให้นางทำกับข้าวปัดกวาดเช็ดถูและตักน้ำจากบ่อเสมือนกับนางเป็นคนรับใช้
อ่า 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 เออ อะไรเฮ้ย อืม
แต่ละวันราชินีจะถามวิญญาณของกระจกวิเศษว่า
อืม
กระจกวิเศษเอ๋ยใครงามเลิศในปฐพี ท่านน่ะสิคือผู้งามเลิศในปฐพี
กระจกวิเทตาบอดอีเฮ้ย
แต่ช้าก่อนสาวใช้น่ารักที่ข้าเห็นนั้นอนิจจานดูนางงดงามกว่าท่านนะ
อันนี้งามแล้วกะ กูนึกว่ามดแดงหน้าแรงอีเฮ้ย
อนิจจาน่าสงสารจริงๆ
และต่อจากนั้น
เอ่ยชื่อนางมา ริมฝีปากสีแดงดั่งกุหลาบเส้นผมเงาดัง ไม้เกลือ ผิวขาวกายดังหิมะสโนไวท์
ราชินีอ้าปากค้างขณะเดียวกันสโนไวท์ที่อยู่ลานบ้านกำลังขัดถูขั้นบันได
อันนี้สโนไวท์กะ กูนึกว่าสโนแบ็กไอ้เฮ้ย
เมื่อเธอเอนพิงบ่อน้ำเพื่อตักน้ำเพิ่ม เธอก็ร้องเพลง
เป็นหยัง
เธอบอกว่าบ่อน้ำนั้นเป็นบ่อน้ำแห่งอธิษฐาน แล้วสโนไวท์ก็มองลงไปในบ่อน้ำพร้อมอธิษฐาน
ออกไป
ขอให้นางได้พบกับรักแท้
เอาไรเฮ้ย
ทันใดนั้นเธอก็เห็นเงาสะท้อนของหนุ่มรูปงามผู้หนึ่ง
เอาไรเฮ้ย เอาไรเฮ้ย
เธอมองขึ้นและเห็นเจ้าชายผู้หล่อเหลา โอ้ เจ้าชายได้ยินเสียงร้องเพลงและได้พบกับสโนไวท์เขาได้เพียรพยายามค้นหาผู้ที่จะสามารถรักเขาได้
เอา กูมีเงินเดือนกินไหมเฮ้ย เอาเลยเฮ้ย เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ยเอาเลยมันจะแวดกันสองร้อยอ้าวอ้าวมัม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 
โอ้
เอาเลยเฮ้ย
ข้าทำให้เจ้ากลัวเหรอ ช้าก่อนได้โปรดอย่าวิ่งหนีไปไหน
อืม
สโนไวท์ค่อยๆเดินออกมาที่ระเบียงเล็กๆเพื่อฟัง
อืม
หัวใจของนางเต้นอย่างแรง ความฝันของเธอเป็นจริงแล้ว
มันเต้นจะได้อีกหรอ
เธอจูบนกพิราบที่บินลงลงไป
อ้าว อ้าว
สโนไวท์ไม่ได้รู้เลยว่า ราชินีกำลังดูอยู่
อิราชนีมันคนไหนเนี่ย
เมื่อราชินีได้เห็นชายหนุ่ม
มึงตัวอีสานนะอีนี่ กูใครใส่โคกต่ำนะ
และได้ยินคำพูดพร่ำถึงความรักที่มีต่อสโนไวท์ นางรู้สึกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
ดู
นางตัดสินใจที่จะกำจัดสโนไวท์เสียครั้งเดียวและตลอดไป
เอออืม อืม
ราชินีเรียกตัวนายพรานมาพบ
มานี่ ข้าพเจ้ามาหาข้าพเจ้า
พานางเข้าไปในป่าไกล
ไปไปกัน
ลึก ที่ซึ่งนางสามารถเก็บดอกป่า
เออ
ดอกไม้ป่าได้
จะไปไป
เมื่อถึงที่นั่นเจ้าก็ฆ่านางได้เลย
นั่นคือที่ไหน อ่ะฆ่าเลย อ่ะฆ่าเลย อย่าให้เหลือซาก มึงว่าจะได้กูว่าจะนั่นนะ มึงจะมาหับด้วยก้าวเลยกัน เออไปสิ และต่อจากนั้นมันก็ออกไป
เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าจะไม่ทำภารกิจล้มเหลวจงเอาหัวใจของนางมาใส่
เอาเลยเฮ้ยหัวใจมัน เว้ยควักหัวใจมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันต้องผ่านหัวนมก่อน โอ้ย
สโนไวท์ผู้หวาดกลัววิ่งเข้าไปในป่าลึก ต้นไม้ดูเหมือนจะขยายตัวออก
อันนี้มันไปเก็บผักขี้ขวางเลยเฮ้ย
ท้ายที่สุดเธอทิ้งตัวลงไปบนพื้น แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างขมขื่น
และต่อจากนั้น
เธอเดินไปยังบ้านเล็กหลังหนึ่ง
หลังไหนเฮ้ย
เก้าอี้เล็กๆเจ็ดตัว คงจะมีเด็กๆอยู่เจ็ดคนแน่ๆ
เอาเลยเฮ้ย
เด็กๆที่ไม่เรียบร้อยทั้งเจ็ดคน สโนไวท์คิดว่าหากนางช่วยพวกเขาทำความสะอาดบ้าน พวกเขาจะยอมให้นางพักอยู่ด้วย ตอนนี้บ้านหลังเล็กเป็นของคนแคระทั้งเจ็ดผู้ทำงานอยู่ในเหมืองเพชรใกล้ๆนี่เอง ทุกๆเช้าพวกเขาจะเตรียมตัวออกไปที่เหมือง เพื่อที่จะทำงานทั้งวันในอุโมงค์ลึก ฟันก้อนหินล้ำค่าออกมาจากผิวโลกด้วยพลั่วคู่ใจ พวกคนแคระทั้งเจ็ดทำงานหนัก แต่พวกเขาก็มีความสุขเป็นอย่างมาก ในแต่ละวันขณะที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน คนแคระทั้งเจ็ดจะหยุดทำงาน พวกเขาจะเก็บเพชรเม็ดใหญ่ๆไว้ และเดินกลับบ้าน พวกเขารักที่จะผิวปากและร้องเพลงในระหว่างทาง ด็อกเป็นคนนำโดยตะเกียงของเขา เมื่อคนเมื่อคนแคระทั้งเจ็ดมาถึงที่บ้าน ของพวกเขา พวกเขาเห็นหน้าต่างทุกบานเปิดไว้
จำคำฉันไว้นะ มันจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ดูสิ พื้นถูกกวาดซะเกลี้ยงเลย หยากไย่ของเราก็หาย ถ้วยของฉันก็ถูกล้าง อ่างล้างจานก็ว่างเปล่า มีบางอย่างที่กำลังหุงต้มอยู่ กลิ่นหอมดีด้วย
ฆ่ามันเลย
คนแคระทั้งเจ็ดกระวนกระวายมาก ขณะที่พวกเขากำลังปีนบันไดขึ้นไป ต่างคนต่างจับกันไว้ด้วยความกลัว พวกเขาย่องเข้าไปในห้อง พอดีกับที่สโนไวท์กำลังหาว และยืดแขนออกมาใต้ผ้าห่ม ด็อกดึงผ้าห่มออก แต่ไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นั่น
มันอาบน้ำหรือยังนี่ ตอนนี้น้ำอะไรเนอะ
ทำไม นี่มัน นี่มันผู้หญิงนี่
สโนไวท์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับสะดุ้งเล็กน้อย เธอเข้าใจทันทีว่าที่นี่ไม่มีเด็ก
และต่อจากนั้น และต่อจากนั้น
พวกเรา รู้ว่าเราเป็นใคร ถามเธอสิว่าเธอเป็นใคร
มึงเป็นไผ
คุณคือใครล่ะ ที่รัก
อืม
ฉันชื่อสโนไวท์
คนแคระทั้งเจ็ดอ้าปากค้าง เจ้าหญิงสโนไวท์
ได้โปรด
เออไม่
ได้โปรดอย่าส่งฉันไปเลยนะ ราชินีจะฆ่าฉันหากฉันกลับไปบ้าน ฉันจะดูแลบ้านให้พวกคุณนะ ฉันจะล้าง จะเย็บ จะทำอาหาร
ขณะเดียวกัน ราชินีผู้ดุร้ายไปหากระจกวิเศษอีก
กระจกนี่เจ๊จ๋า
กระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถอะใครงามเลิศในปฐพี
คุณแมว
ข้าหุบเขาพลอยเพชรใจนรูป หลังน้ำตกเจ็ดสาย ในกระท่อมที่คนแคระทั้งเจ็ดอยู่ สโนไวท์งดงามที่สุด
อืม อืมและต่อจากนั้น
สโนไวท์ตายแล้ว
เออตายเลย
นางเอากล่องออกมาเป็นหลักฐาน
กองอะกองอะ
สโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่ นี่คือหัวใจหมูที่เจ้ากำลังถืออยู่น่ะ
ราชินีรีบลงไปคุกใต้ดินในปราสาท
ข้าจะต้องหาสโนไวท์ด้วยตนเอง
นางผสมยาเสน่ห์หลายสูตรเข้าด้วยกันเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหญิงชราผู้น่าเกลียด
คุก มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้คุกเลยอ่ะ
ตอนนี้เริ่มเวเริ่มเวทมนต์คาถาถามของท่านได้แล้ว
ช่างเป็นการปลอมตัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เหยื่อของการหลับตายจะฟื้นคืนสติได้ต่อเมื่อได้รับจูบแรกของรักแท้เท่านั้น จูบแรกของรักแท้เหรอ เชอะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
หญิงแก่ผู้น่าเกลียดจุ่มแอปเปิลลงไป เลย หญิงแก่ผู้น่าเกลียดจุ่มแอปเปิลลงไปในยาพิษที่ต้มไว้ นางดึงผลไม้สีแดงที่เปล่งประกายออกมา และสอดเข้าไปในตะกร้าในกระท่อมของสโนไวท์และคนแคระทั้งเจ็ด คนแคระทั้งเจ็ดกำลังเลี้ยงฉลองกันและร้องเพลงอย่างสุดหรรษา ขณะที่คนแคระอื่นๆก็เล่นเครื่องดนตรีไปด้วย ขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย กัมปี้รู้สึกจมูกของเขาเริ่มกระตุกถี่ๆ เช้าต่อมาคนแคระทั้งเจ็ดออกไปทำงาน ระวังคนแปลกหน้าด้วยนะ
ฉันไม่เป็นไรจ้ะ
นางเดินกะโผลกกะเผลกไปที่ร้านหนังสือเวทมนต์คาถาของนางแล้วเลือกคำสาป
โอม แอปเปิลพิษ หลับตา
หญิงแก่ผู้ชั่วร้ายรีบเข้าไปในป่า
เจ้าพวกคนแคระจะออกไปและเธอก็จะอยู่ลำพัง
ราชินีขึ้นไปหน้าต่างของกระท่อม เห็นสโนไวท์กำลังทำงานอยู่ในครัว
ทำพายอยู่หรอ อยากจะลองชิมแอปเปิ้ลของฉันไหม
และนางก็ดึงแอปเปิลพิษออกมา สโนไวท์ทั้งหวาดทั้งประหลาดใจและกลัวนิดหน่อย บรรดาฝูงนกรู้ถึงอันตรายและบินไปที่หญิงชราพยายามจะขับไล่นาง หญิงแก่หัวเราะเสียงต่ำ เธอยังมี เธอยังหายใจอยู่ เลือดของเธอจะหนาขึ้น ตอนนี้ข้าจะได้เป็นผู้ที่งดงามที่สุดบนผืนแผ่นดินนี้ คนแคระทั้งเจ็ดมาถึงที่ลานโล่ง ในขณะที่หญิงแก่อัปลักษณ์หายกลับเข้าไปในป่า คนแคระทั้งเจ็ดวิ่งเข้าไปหาหญิงแก่อย่างรวดเร็ว ฟ้าผ่าลงและฝนกระหน่ำตก หญิงแก่เริ่มปีนหุบเขาหิน
นั่น นางอยู่นั่น ตามไปเลย
หญิงแก่ปีนป่ายสูงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายนางไปถึงยอดหน้าผาซึ่งไปไกลกว่านั้นไม่ได้อีกแล้ว
ข้าจะหักกระดูกพวกเจ้าซะ
นางพยายามที่จะผลักหินก้อนใหญ่ใส่คนแคระทั้งเจ็ด ทันใดนั้น เสียงแลบของฟ้าผ่าก็ฝ่าลงตรงแนวหินที่ยื่นออกมาจากหน้าหน้าผา มันแตกและร่วงลงไปในด้านล่างของหุบเขา ทำให้หญิงแก่ถึงแก่ความตาย คนแคระทั้งเจ็ดกลับมาที่กระท่อมก็พบว่าสโนไวท์นอนสลบอยู่บนพื้น ดูเหมือนว่าจะตายแล้ว จนทำให้พวกเขาไม่มีกระจิตกระใจที่จะฝังนาง ดังนั้นเขาจึงสร้างโลงสีทองและวางเอาไว้ในป่าแทน ทุกๆวันพวกเขาจะนำดอกไม้ไปให้เธอ ในเวลาไม่ช้า ผู้คนต่างก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับหญิงบริสุทธิ์ที่นอนสลบไสลอยู่ในป่า เจ้าชายก็ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับผู้หญิงนี้ เขาจึงตัดสินใจที่จะไปดูด้วยตนเอง ทันทันทีที่เจ้าชายไปยังโลงศพที่ลานว่าง เขาก็รู้ทันทีว่าเธอคือหญิงสาวผู้น่ารักที่อยู่ตรงบ่อน้ำแห่งแห่งคำอธิษฐาน ด้วยหัวใจแตกสลาย เขาจึงโน้มตัวลงไปและจูบสโนไวท์
อาหารจะน่ากิน
ทันใดนั้นเปลือกตาของสโนไวท์ก็กระพริบเปิดขึ้น เธอหาวและลุกขึ้นนั่ง และรู้สึกแปลกใจ
เยี่ยม อืม
ว่าตนเองกำลังมองหน้าอยู่กับเจ้าชายที่เป็นที่รักของนาง
เออ หมาเห็นจูบปืนเลย
เขาโอบกอดเธอในอ้อมแขนอย่างเป็นสุข คนแคระทั้งเจ็ดต่างพากันเต้นรำอย่างเฮฮา เจ้าชายอุ้มเธอขึ้น และนำพา ปราสาทของเขาและก็แต่งงานกันที่นั่นและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข